Sikorsky S-70B Seahawk หรือที่รู้จักกันในชื่อ S-70B Seahawk คือหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ทางเรือที่ทรงพลัง และมีชื่อเสียงที่สุด ในโลกได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Sikorsky Aircraft ของสหรัฐอเมริกาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพเรือสหรัฐ และพันธมิตร ในการปฏิบัติการปราบเรือดำน้ำการลาดตระเวนทางทะเล และภารกิจรบหลายรูปแบบ seahawk ได้กลายเป็น ดวงตาและกรงเล็บ ของกองเรือที่ทันสมัย ที่มาและการพัฒนา S-70B Seahawk มีพื้นฐานการออกแบบมาจากเฮลิคอปเตอร์ 60 Black Hawk ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในกองทัพบกสหรัฐ โดยถูกปรับแต่งเพื่อรองรับการใช้งานทางทะเล ซึ่งต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายกว่าเช่นลมแรงน้ำทะเลเค็ม และการบินขึ้นลงบนเรือรบที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยเหตุนี้ จึงมีการเสริมโครงสร้างตัวเครื่องระบบป้องกันการกัดกร่อน และการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษสำหรับภารกิจทางทะเล ภารกิจหลักของ S-70B Seahawk เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจหลายด้านได้แก่ 1. การปราบเรือดำน้ำ ASW Anti-SUBMARINE Warfare ติดตั้งโซน่าจุ่ม Dipping Sonar และตอร์ปิโด Mark 46 หรือ Mark 54 เพื่อค้นหาและโจมตีเรือดำน้ำ 2. การต่อต้านเรือผิวน้ำ ASUW Anti-Surface Warfare สามารถบรรทุกอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือเช่น AGM 119 Penguin หรือ AGM 114 Hellfire เพื่อทำลายเรือรบของฝ่ายตรงข้าม 3. การลาดตระเวนและเฝ้าระวัง Surveillance Reconnaissance ใช้เรดาร์และเซ็นเซอร์เพื่อเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวทางทะเล 4. ภารกิจค้นหาและกู้ภัย SAR CCR ใช้ในปฏิบัติการช่วยเหลือลูกเรือที่ประสบภัยทางทะเล 5. การลำเลียงกำลังพลและสัมภาระ สามารถบรรทุกทหารหรือสิ่งของไปยังเรือและพื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว การออกแบบและคุณสมบัติเด่น seahawk มีการออกแบบที่โดดเด่น เพื่อให้เหมาะสมกับการปฏิบัติการบนเรือรบ ใบพัดพับได้ใบพัดหลักและหางสามารถพับเก็บ ได้ทำให้ประหยัดพื้นที่บนเรือรบที่มีลานจอดจำกัด ทนทานต่อสภาพทะเลโครงสร้างถูกเสริมความแข็งแรง และมีระบบป้องกันสนิมจากน้ำทะเล ระบบลงจอดบนเรือ REST ใช้สายยึด และระบบช่วยนำเฮลิคอปเตอร์ลงจอดบนเรือแม้ในทะเลที่คลื่นลมแรง ห้องนักบินแบบดิจิทัล ใช้ระบบ Glass Cockpit ที่ช่วยให้นักบินควบคุมได้สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น สมรรถนะของ S-70B Seahawk ความเร็วสูงสุด ประมาณ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ ราว 830 กิโลเมตร โดยสามารถขยายด้วยถังเชื้อเพลิงเสริม น้ำหนักบรรทุก สามารถบรรทุกอาวุธเช่นตอร์ปิโดจรวดนำวิถี และปืนกลรวมถึงทหารได้หลายคน ลูกเรือ โดยทั่วไปจะมีนักบิน2นาย และเจ้าหน้าที่ระบบเซ็นเซอร์อาวุธ 1 2 นาย อาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์ S-70B Seahawk เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ติดตั้งระบบอาวุธครบครันเช่น ตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำ Mark 46 Mark 54 จรวดนำวิถี AGM 119 เพนกวินสำหรับโจมตีเรือผิวน้ำ จรวด AGM 114 Hellfire สำหรับเป้าหมายบนผิวน้ำหรือภาคพื้นดิน ปืนกล M240 M134 มินิกันสำหรับการโจมตีเป้าหมายเบา นอกจากนี้ยังมีเรดาร์ตรวจการทางทะเลโซน่าจุ